สวัสดีครับทุกท่านเข้ามารับชมนะฮะรายการแข่งขันฟุตบอล7คนนะรุ่นอายุไม่เกิน12 ปีครับ รายการ แตงโมลงปิยพงษ์ยิงถึงน่านอีกทีหนึ่ง น่านมองครับขยับใจให้โลโก้โลโก้จังหวะที่ยิงไกล เอาเป็นประตูครับทุ่มมา โลโก้พักอกยิงจังหวะนี้ ไม่เหลือโกโก้ บอลเล่สวยครับ ครับไปทางโลโก้แล้ว ยิงจังหวะนี้เรียบร้อยโกโก้ โอ้โห ไหมโลโก้โอ้โห เรียบร้อย ไปชอบยิงไปชอบโลโก้โลโก้โกโกโก โลโก้ ครับโอ้โหไปแต่โลโก้มาแล้วยิงโกโก้ โลโก้ จังหวะนี้ชับยิงเลยโกโก้โกโก้ จังหวะนี้ครับโอ้โห สวยงามครับ เป็นการ assist ของเจ้าช้างครับให้โลโก้ยิงเข้าไปครับผมมองถึงโลโก้ โลโก้ยิงจังหวะนี้โกโก้ ออกนำห่างมาแล้วครับ7-0แตงโมลงปิยพงษ์ยิง เป็นนัดคู่ชิงชนะเลิศนะครับ ต้นสำสาครับ ขอนแก่นมอดินแดง FC ครับ พบกับวัดกู้จูเนียร์นะครับ เป็นนัดชิงชนะเลิศครับ มาเอิร์ธได้ครับโลโก้หนึ่งจังหวะนี้เอิร์ธโลโก้ยิงเข้าไปครับโกโก้ โอ้ตามมาแล้วครับ2-4ครับ เวลายังเหลือครับโลโก้ครับยิงจังหวะเมื่อกี้ทุ่มมาครับจังหวะนี้
ไป
ครับ เอาละเอิร์ธดักได้จังหวะนี้เอิร์ธ ชิปโลโก้โลโก้โกโก้โกโก้โก้3-4โลโก้ครับ เอิร์ธทิมครับ โอ้ แพ้ไป2ลูกครับ ผลสกอร์เป็น วัดกู้เอาชนะ ต้นน้ำสาครับขอนแก่นมอดินแดง FC ครับ ไปด้วยสกอร์5-3นะครับ ได้แชมป์นะครับวัดกู้ ส่วน ต้นน้ำสาเขา ได้ รองชนะเลิศอันดับหนึ่งครับ โอ้ สู้กันเต็มที่ครับมันครับ สุดยอดทีมครับ เข้ามาชิงชนะเลิศกัน
ขอเรียนเชิญท่านประธานจัดการครับท่านผู้การจัดการครับท่านประธานเจ้าหน้าที่บริหารครับของเมเจอร์อารีนาครับท่านสันติวิไลถาว ครับเรียนเชิญท่านผู้บริหารครับของผลิตภัณฑ์น้ำผลไม้ชบาครับเป็นเกียรติในการส่งมอบและเรามอบให้กับรองชนะเลิศก่อนครับรองชนะเลิศครับเรามีทุนการศึกษามอบให้ 5,000 บาทครับ
ขอบคุณทุกแรงใจแรงเชียร์ครับที่
นะครับในผลิตภัณฑ์น้ำผลไม้ชบา
เข้ามาส่งกำลังใจมาเชียร์ทั้งในสนามและนอกสนามนะครับ ทั้งในประเทศและต่างประเทศนะครับ เป็นนั้นว่าได้เป็นตัวแทน ระดับภาคอีสานครับไปชิงแชมป์ประเทศไทยต่อไปนะครับ
ครับขอเรียนเชิญครับต้อง
ขอบคุณรายการดีของ
และขอเสียงปรบมือดังๆครับเพื่อเป็นเกียรติครับให้กับ
ปิยพงษ์ผิวอ่อนด้วยครับ แตงโมลงปิยพงษ์ยิงนะฮะ
ประธานการแข่งขันครับนาวาอากาศเอกพีรพัฒน์ผิวอ่อนครับท่านให้ความกรุณาให้เกียรติสูงครับ
ที่จัดรายการดีๆนี้เข้ามา ให้เด็กๆได้แข่งขันกันนะฮะ
ในการมอบรางวัลให้กับเรียนเชิญสื่อมวลชนครับเรียนเชิญภาพเรียนเชิญ
ขอบคุณทุกท่านที่มารับชมนะครับขอจบไลฟ์เพียงเท่านี้นะครับ
นะครับเจ้าหน้าที่ทีมครับ
ต่อไปจะเป็นบรรยากาศมอบรางวัลนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับจากเส้นเลยครับ